สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังจะรวบรวมความกล้าเพื่อจะเข้ามาเอาชนะหัวใจคุณค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมาดูนะคะมีพลังงานใดบ้าง มาดูนะคะว่าใครที่กำลังรวบรวมความกล้าเพื่อจะเอาชนะใจคุณ นี้ไม่มีลัคนาราศีนะคะ พลังงานเป็นแบบโดยรวมนะคะสามารถสลับพลังงานได้เป็น vice versa ได้นะคะขออนุญาตดูนะ สองไม้ The Sun Page of Pentacles สามไม้ Page of Cups ใครนะคะที่กำลังรวบรวมความกล้าที่จะเอาชนะหัวใจคุณ เขาคนนี้เป็นคนที่ไกลกับคุณได้นะสองไม้สามไม้นะอยู่แดนไกลกับคุณต่างประเทศต่างแดนได้นะคะ ต่างจังหวัดได้มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้หรือมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้คุณเป็นสิ่งมีค่านะในชีวิตของเขานะคะ เขาคนนี้เป็นคนร่าเริงสดใสนะคะ หรือเป็นคนที่มีออร่าหน้าตาดีนะคะ The Sun มีชื่อเสียงได้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงบนวงการบันเทิงได้นะคะเป็นคนที่บุคลิกดีหน้าตาดีนะมีเสน่ห์มีผู้คนให้ความสนใจเขานะคะ เป็น The Sun มีความสดใสร่าเริงนะคะ เจ็ดไม้ ห้าเหรียญ หนึ่งถ้วย ออกมา3ใบนะ7เหรียญกับ Queen of Cups แล้วก็ Nine of Wands เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณได้ตอนนี้เขาเหงาเขาเศร้าใจเสียใจนะคะเวลาไม่มีคุณอยู่เคียงข้างเขาอยากจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะเหมือนได้รู้ใจตนเองนะว่าคุณเป็นคนที่เขารักนะ ปรารถนาที่อยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้เขานั่งคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะมีการ take action หรือทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ 10 ไม้ Six of Swords King of Wands Judgment สี่เหรียญ ตอนนี้นะเหมือนเขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ค่อนข้างมากนะคะแต่เขามีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวผ่านความเจ็บปวดความเสียใจมานะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีปัญหามีอุปสรรคแต่เขาอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปพร้อมกับคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้มีความเป็นผู้นำ เขาเชื่อว่าการที่คุณและเขาเจอกันเพราะว่า โชคชะตานะคะหรือว่าพรหมลิขิตนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความขี้หึงขี้หวงนะคะแอบหึงแอบหวงคุณด้วยนะคะเวลาแอบส่องแอบมองคุณ และเป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะคะในบางท่านเก็บเงินเก่งหาเงินเก่ง ประสบความสำเร็จ จริงใจจริงจัง ความหลากหลาย ผู้ชายใจดี พบปะสังสรรค์ เขาคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เขาจริงจังจริงใจกับคุณนะเป็นคนที่โดดเด่นมีความสามารถหลากหลายเขาจะมาเป็นคนตามใจคุณดูแลคุณนะคะผู้ชายใจดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงบ่อยๆหรือว่าชอบทานหมูกระทะได้นะคะ เด็กเก่ง รุ่งอรุณ พรแสวง ประสบการณ์ใหม่ๆ ฝึกฝน เขาคนนี้อาจจะมีความร่าเริงสดใสหรือมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะแต่เป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถ เป็นคนขยันตั้งใจทำงานมองโลกในแง่ดีหรืออาจจะใช้เสียงในการทำงานได้นะคะพิธีกรนักร้องนักแสดงนะคะ พรแสวงเขาเป็นคนที่มีพรแสวงเฉพาะตัวพรสวรรค์ก็ได้บางท่านอาจจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลได้นะคะหรือบางท่านก็มีความสามารถอื่นเฉพาะด้านนะคะที่เป็นเฉพาะตัวของตัวเองนะคะ เขาเป็นคนที่ ชอบเดินทาง อาจจะชอบเข้าป่า ชอบส่องกล้องตามไปเที่ยวตามป่าตามเขาได้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ชอบฝึกฝนตัวเองนะคะ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอยากจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดูนะคะว่าพลังงานคุณหรือพลังงานเขานะ อาจจะไม่ต้องตรงทุกใบได้นะคะ เป็นบางใบได้ วัดภูเขาทอง คาถาเรียกเงินเสริมทรัพย์ พระโพธิสัตว์กวนอิม จิตอาสา ทำบุญอาพาธ พระอาพาธนะ ทำบุญพระอาพาธนะ ขอโทษนะ อ่านผิด ค่ะ ก็พลังงานนะ คุณหรือเขาอาจจะเคยทำบุญที่วัดภูเขาทองหรือไป ท่องเที่ยวได้นะคะ คาถาเรียกเงินเสริมทรัพย์ อาจจะสวดมนต์พระคาถาหลวงพ่อปานได้นะ บางท่านนับถือองค์พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ แล้วก็เคยเป็นจิตอาสามาก่อนก็ได้ หรือทำงานจิตอาสาอยู่นะคะ หรือว่าไปทำบุญที่ ทำบุญพระอาพาธนะคะ หรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะ ที่เคยไปสักการะหรือว่าไปทำบุญ ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม หากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ